ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ชีวิตให้แรงเร้าใจไปด้วยกัน บนเส้นทางที่มันท้าทายให้ใจเต้นแรงอีกครั้ง สู่จุดหมายเดียวกันเร่งออกไปด้วยพลังจะมีเพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ ที่มั่นใจเพราะเราผูกพัน
สิบ ปีแห่งความท้าทาย สู่จุดหมายเดียวกัน ยกระดับการเรียนรู้ภาคการศึกษา สู่เยาวชนไทย
สวัสดีครับ เรียนท่านดรประเสริฐ กลิ่นชูนะครับ ท่าน นายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีนะครับ แล้วก็ผู้บริหารสมาคมด้วยนะแล้วก็สื่อมวลชนสปอนเซอร์ แล้วก็น้องๆจากสถาบันศึกษา ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ จากที่วิดีทัศน์ที่ได้แสดงไปเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยามาฮ่ามีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับว่า ในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราได้ทำธุรกิจให้เติบโตแข็งแรง ในขณะเดียวกันก็มีจิตอาสาที่จะสร้างการศึกษาให้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีกับทางสมาคมมาตลอด ที่ช่วยกันพัฒนาต่อยอดจากนักเรียนในห้องเรียนนะฮะขึ้นมา ปฏิบัติจริง
ครับกราบเรียนท่าน ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดคุณพงศธรเอื้อมงคลชัยครับ เรียนท่านผู้บริหารการศึกษาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมในนามของสมาคม ครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับตามที่พิธีกรได้บอกแล้วว่า เราได้ทำความร่วมมือกับสมาคมยามาฮ่ามาทั้งหมดสิบเอ็ดปีด้วยกัน
คมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถือค้างกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น เราจะให้ทั้งสองท่านจรดปากกาเซ็นก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เซ็นเรียบร้อยแล้วก็จะมีการสลับบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทุกท่านค่ะทางยามาฮ่ายังสนับสนุนเครื่องยนต์เพื่อการศึกษาให้กับวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เครื่องรวมมูลค่ากว่า สามล้านสองแสนสี่หมื่น บาทให้น้องๆนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปด้วยค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมุกดาหาร วิทยาลัยเทคโนโลยีพลานชัยร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาลัยเทคโนโลยีมหาชนะชัยยโสธร วิทยาลัยเทคโนโลยีพังคนพาณิชยการสกลนครนะคะ